จะให้ความรู้เกี่ยวกับเทโลเมียร์นะครับ ซึ่งเป็นส่วนปลายของโครโมโซม เป็นส่วนหนึ่ง เล็กที่สุดที่อยู่ในเซลล์ของเรา ซึ่งควบคุมคุณภาพชีวิตของเราทั้งหมดนะ แล้วเทโลเมียร์ที่ปลายโครโมโซมเนี่ยคือส่วนที่ควบคุมไม่ให้มีการทำลายโครโมโซมเกิดขึ้น เราสามารถที่จะควบคุมโครโมโซมไม่ให้ถูกทำลายโดยการต่อความยาวของเทโลเมียร์ แล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อเทโลเมียร์เราสามารถรักษามันสภาพมันได้ โครโมโซมไม่ถูกทำลาย สุขภาพของเราก็จะดีตลอด ยิ่งถ้าเราสามารถจะต่อความยาวของเทโลเมียร์ได้ มันจะทำให้เราสามารถย้อนวัยชะลอวัย แล้วก็ไม่มีการเสื่อมสภาพของวัยนะก็คือสามารถเกิดการย้อนวัยได้ด้วยครับ แล้วก็ มีอายุยืนด้วยหนักขึ้นด้วย จริงๆใช้ได้ทุกคนนะอาจารย์ครับ
ค่ะได้ทุกวัยเลยค่ะ ตั้งแต่เข้าสู่วัยผู้ใหญ่อย่างน้อยก็ให้พ้นวัยเด็กไปก่อนนะคะ ตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีเป็นต้นไปใช้ได้หมดเลยค่ะ ค่ะ
ขณะนี้เนี่ย คนที่ควรจะ นึกถึงการใช้การ ซ่อมสร้างเทโลเมียร์ต่อความยาวเทโลเมียร์นะฮะ มันจะมีมากขึ้นก็คือคนผู้ที่ติดโควิด คนที่ติดโควิดไปแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสเกิดลองโควิด ซึ่งเป็นอาการอยู่ยาวเลยนะ มันเห็นวันนี้ข่าวบอกว่ามันจะมีถึงสองร้อยอาการ ลองโควิดจะอยู่กับเราประมาณสามเดือน แล้วก็มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีเลยนะเขาก็เหมือนยังคงติดโควิดอยู่นะ การซ่อมสร้างเทโลเมียร์ให้มันยาวขึ้นจะช่วยให้มีการ ลดปัญหาของลองโควิดได้รวดเร็วมากขึ้น ครับทำให้ปัญหาของลองโควิดนี่หมดไปนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ขณะที่โอมิครอนยังแพร่กระจายอยู่เนี่ย การที่เราจะใช้ นวัตกรรมนี้ซ่อมสร้างเทโลเมียร์แล้วมันทำให้การความป้องกันการป้องกันนะฮะการป้องกันการติดเนี่ยมันดีขึ้น คำถามมักจะเกิดขึ้นเสมอว่าทำไม ไอ้โควิด จึงทำลายคนที่มีอายุยืน อายุมากมากกว่าคนหนุ่มสาว สาเหตุตอบง่ายๆครับเพราะคนแก่คนอายุยืนเนี่ยคนอายุมากเนี่ยเทโลเมียร์สั้นนั่นเอง ถ้าเราจะยืดอายุซ่อมสร้างเทโลเมียร์ได้เราก็มีความสามารถในการป้องกัน และนอกจากนี้แล้วก็สูตรที่เราทำมาเราพัฒนาจากสูตรที่เราสร้างภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว เพราะภาวะของการติดโอมิครอนเนี่ยมันจะลดลงแน่นอนเพราะเราสร้าง killer T cell เพิ่มขึ้นมาในร่างกายของเราครับ
เอ่อขอเสริมที่อาจารย์พิเชษพูดไปเมื่อกี้นี้นิดนึงนะคะว่าจากไอ้คำถามเดิมเมื่อกี้ที่บอกว่าวัยไหนควรใช้บ้างพอใช้ได้ทุกวัย แต่ที่สำคัญเลยก็คือกลุ่มที่เข้าสู่วัยทอง
อืม
ไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะ รีบใช้เลย มันจะทำให้กระตุ้นการเสื่อมถอยของร่างกายได้ค่อนข้างดี อย่างที่เรารู้แล้วพอเข้าสู่วัยทองปั๊บ ฮอร์โมนมันหมด
อืม
ฮอร์โมนมันลดลง เพราะฉะนั้นไอ้ผลข้างเคียงทั้งหลายเนี่ยจะมาเลย
ครับ
ทั้งภาวะอ้วน ไขมันสูงในเลือดเบาหวานพวกนี้จะมาได้เร็วมากในคนที่เข้าสู่วัยทอง
ครับ
เพราะฉะนั้นรีบฟื้นฟูตัวเอง
ครับ แล้วเมื่อกี้นี้จะเห็นภาพในไดอะแกรมของเรานะครับว่า ถ้าความยาวเทโลเมียร์สั้นลงสั้นลงจนกระทั่ง สั้นลงจนเกือบไม่มีแล้วเซลล์มันจะแบ่งตัวต่อไปไม่ได้นั่นคือเซลล์ก็จะเสื่อมสภาพ นึกดูว่าในเซลล์ในร่างของเรามีเทโลเมียร์สั้นตรงจะไม่สามารถเซลล์แบ่งตัวได้นั่นคืออะไรฮะ ภาวะที่เราไปสู่ภาวะหมดสิ้นอายุขัยนั่นเองเพราะการต่อความยาวของเทโลเมียร์ ก็แน่นอนก็ทำให้เซลล์เนี่ยมันยังดำรงคงการแบ่งตัวต่อไปได้เรื่อยๆนั่นก็คือยืดออกไปได้แน่ๆครับ
ขอเน้นนิดนึงนะคะว่าตัวนวัตกรรมวัฒนชีวาเนี่ยไม่ใช่ยา
อืม
ของเราคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะคำว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็หมายถึงว่าเป็นอะไรที่เราสกัดมาจากอาหารปกติที่เรากินอยู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสม โดยเฉพาะนวัตกรรมวัฒนชีวาเนี่ยมีการใช้นวัตกรรมในการสกัด ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ ก็สามารถทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์ที่จะเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ได้ ขณะเดียวกันก็ปลอดภัยลดอัตราเสี่ยงของการเกิดมะเร็งได้ด้วย นะคะ เราไม่สามารถที่จะกินได้เพียงพอจากอาหารปกติ ถึงแม้ว่าเราจะทำมาจากพืชไทย
ครับ
มังคุดบัวบกงาดำฝรั่งนะคะ
อืม
ถั่วเหลืองเนาะ แต่ว่าเราต้องอาศัยนวัตกรรมในการสกัด เราถึงจะได้ออกมาในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
แต่ไม่ใช่ยานะคะ
สิ่ง สิ่งที่เราต้องการเน้นอยู่ตลอดเวลานะ ให้สิ่งที่เราใช้เนี่ยมันไม่ได้ไปทำหน้าที่ ดูแล ตรงนั้นโดยตรง แต่ไปปรับปรุงสภาพของร่างกายเนี่ยให้กลับสู่ธรรมชาติมากที่สุด การที่ความยาวของเทโลเมียร์มันสั้นลงก็เนื่องจากว่าอายุขัยเรามากขึ้น การที่เราทำให้มันเรามีมีคุณภาพชีวิตกลับคืนมาแข็งแรงกลับมาใหม่ความยาวของเทโลเมียร์มันก็มาเอง แล้วเมื่อความยาวเทโลเมียร์โรคภัยไข้เจ็บของเราเราก็ปลอดภัยมากขึ้น ไม่ใช่ว่าเราไปแก้ไขโรค ไม่เราเราไม่ได้ไปรักษาโรคเราไปสร้างธรรมชาติให้กลับสู่ธรรมชาติที่แข็งแกร่งกว่าเดิมใช่ไหมครับ
ที่ในเพจของสังคมชีวีร้อยปีมีสุขได้เลยนะคะค่ะ my life ร้อย society dot com ก็ได้ค่ะ
โอเคครับอาจารย์ครับผม